ก็พอดีว่าเกิดไม่ทันยุคที่ชายเป็นใหญ่ยุคที่ผู้ชายใช้กำลังกับผู้หญิงอะนะ แต่ว่าหลังจากยุคนั้นมา อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่ไม่เท่ากันละ มีอีกสักอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เพศอะไรก็ตามชนชาติอะไรก็ตาม ควรที่จะสมดุลกันเรื่องเงินไม่ใช่ให้ผู้ชายแบบมาหรือใครก็เหอะมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ยกเว้นในระบบสังคมทั่วไปที่มันบีบบังคับให้เด็กจะต้องอยู่กับ narcissist ตัวผู้ใหญ่อะไรเงี้ย นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่สร้างระบบนี้คนอื่นจะได้มีทางออกอย่างอื่นไม่ต้องมาแบบ ใช้เงินของ คนที่บีบบังคับเรื่องให้ตัวเองอยู่ไพ่เบอร์ใหญ่กว่า นี่คือเกริ่น ก็คือวันนี้ ก็ Happy Birthday H ด้วยแล้วก็ สำหรับการโดนใส่ร้ายเนาะ เรื่อง ว่า ลามกทางเพศนู่นนี่นั่น ทั้ง H ทั้งคิมซูยอน แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่อยากแนะนำก็ไอยูเนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงได้เพราะหรือว่าเป็นสตรีมเมอร์รวมตัวเองด้วยที่ร้องเพลง ที่ชอบร้องเพลงก็ เป็น10 ปีแล้วเนาะ ที่อยู่กับโลกมา ที่แบบคนได้ เอาไปต่อยอดใดๆก็ตาม ก็ เก็บเงินเก็บเวลาเอาไว้เยอะๆไปศึกษาคนที่แบบเป็นตัวอย่างที่ ดีแล้วก็อย่าไปยอมสำหรับเรื่องทางเพศไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่โดนเรื่องแบบ ประมาณนี้ คือ คุณความรักหรือเรื่องทางเพศอะไรเงี้ยถ้าคุณไม่ได้ทำลายร่างกายกันละกันไม่ได้เอาเปรียบเรื่องเงินกันละกัน ก็คือไม่มีอะไรผิด แล้วก็ ที่น้องเมนมาพูดเพราะว่าที่น้องเมนอยากฝาก3คนนี้แล้วก็ ถ้าเกิดเก็บเงินหรือเก็บเวลาไว้ให้ก็ ให้เขาก็ได้เพราะว่ามันเป็นเวลาที่นานมากเหมือนกันที่เขาชัดเจน ชัดเจนพรสวรรค์ชัดเจนเจตนาชัดเจนเสียสละชัดเจนเสียสละอะไรที่เยอะมากถ้านามินยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะได้ทำไปอีกหลายๆคลิปไปเรื่อยๆนะ อย่างน้อยอย่างพื้นดวงอย่างเงี้ยอยู่เมษมังกรสับกันไปกันมาอย่างเงี้ย ก็เกิดมาเพื่อทำหน้าที่เพื่อมีอิทธิพลกับดวงของรวมของตัวเองด้วยนะของตัวของตัวเองด้วย มีอิทธิพลในการอินโฟคน โดยกำเนิดแล้วก็เกี่ยวข้องกับงานที่แบบใช้ความสร้างสรรค์ เรียกคำว่าศิลปะแสดงดนตรีนู่นนี่นั่นโดยตรงเลยตรงๆเลยของน้องเมนก็เป็นใช่ไหม ที่พูดมาทั้งหมดก็เป็นแต่บางคนน้องเมนยังไม่ได้ดูนะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละ ที่มาพูดเพราะว่ามันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอวยพรไม่ค่อยเก่งอะแต่ว่าถ้ามีอะไรโอกาสใดก็อยาก แนะนำกับโลกนี้แล้วก็อยากให้เขามีความสุขเพราะว่า แต่ว่าดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆคือจัดเต็มมีกันอยู่แล้วหมดนะ ไม่มีปัญหาก็ ที่มาพูดเพราะว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้ก็คือ ไม่ได้วางแผนไว้นะว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนเย็นหรือถึงตอนไหนเพราะฉะนั้น แล้วก็เรื่องการกลับไปทำอะไรก็แล้วแต่เลยที่เกี่ยวกับแฟนคลับหรือเกี่ยวกับ ผู้คนหรือเกี่ยวกับอะไรเงี้ยมันก็ไม่แน่อาจจะไม่ได้ทำอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่หรืออะไรก็ได้เพราะว่าอย่างที่รู้อยู่ว่า มันก็คือเหมือนถูกขังเดี่ยวในคุกนะ เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกับ คนเหล่านี้ก็สามารถแทน light worker หรืออะไรคนอื่นได้ด้วยอ่ะเพราะว่ามันมีความชัดเจน ไม่มีเอะไม่มีอะไรเลยมันเป็นความแบบทำให้เด็กๆหรือคนแก่ได้เติบโตทางจิตวิญญาณได้หมดเลยทั้งสิ้นเลย แบบมันก็จะฝากไว้เพราะว่า อย่างพวกคำดูถูกแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ได้มาทุกคำได้มาแทบทุกวัน จากทุกสถานะอะไรเงี้ยแม้กระทั่งพวกคำแบบว่า คนอย่างมึงอะนะ ไปดูพ่อแม่พี่น้องตัวเองให้ได้เลยประสาทแดกทั้งนั้นหรือนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งแบบไปตายซะไปตายเหอะอยู่ทำเหี้ยอะไรอะไรเยอะแยะรวมถึงแบบถ้าเป็นซึมเศร้าไร้ประโยชน์ก็เดี๋ยวกูจะได้เดินชีวิตต่อไปไป เหอะมึงไปไหนมึงก็ไปหาไร้ประโยชน์หรือแม้กระทั่งว่า เป็นแค่แฟนคลับก็ดีแล้วรู้จักไปก็เสียเวลา หรือว่า แบบ เอางานเอาชื่อเสียงนู่นนี่นั่นไปประเคนให้คนอื่น แล้วก็ให้ก๊อปปี้ละเมนต่างๆนานานู่นนี่นั่น ทั้งที่ละเมนก็พูดแล้วว่าถ้างั้นก็อาจจะต้อง drop เรื่องเหล่านี้ไว้นู่นนั่นนะก็จงใจทำทุกสิ่งทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งแบบรู้อย่างนี้นะคนอย่างมึงนะ รู้จักแค่นี้หรือเกิดมาไม่รู้จักกันดีกว่าอะไรพวกนี้ทุกคำอะที่คุณจะคิดว่าจะเจอได้ แล้วมันก็คิดว่าตรงเนี้ย ต่อให้ณวันนี้นะ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ไม่เหมือนคนทั่วไปคือมีปัจจัยสี่ได้มีที่พักได้มีคนที่คุยด้วยได้ หรือใดๆนี่นั่นมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะกลับมาสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้สักเท่าไหร่เพราะว่าคำพูดเหล่านั้นนะ มันนำไปพิจารณาอะไรเยอะ ก็ทยอยทำคลิปไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับช่อง vlog แนว vlog อันนี้นะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง God bless you ไฟดีฮะ everybody ทางเจ้าของ แล้วก็เรื่องที่ต้องสู้เรื่องทางเพศเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรจัดเต็มไปเลยมันไม่ถ้าเกิดว่าใครดีดีทุกอย่างอยู่ในมาตรฐานของตัวของเราเองอะ แต่เวลาเจอเรื่องคุกคามทางเพศเรื่องนี้นั่นแล้วคุณไม่จัดเต็มอะ มีคนมาเริ่มกับคุณก่อนแล้วคุณไม่จัดเต็มอะ นี่นะมันก็ไม่เชียร์ คนที่แบบก็ช่างแม่งก็คือไม่ได้โดน กูไม่โดน